สวัสดีครับอุ้ย
What the fuck
เย้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะไอ้ก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมาคุมน้ำเหี้ยอะไรกูก็คิดว่าคนในเวร ไอ้สัตว์ไอ้ตู้สารเลวเฮ้ย
ใครตำส้มตำอ่ะ
เหี้ยเจ้าแม่ตะเคียนชอบแฮร์รี่พอตเตอร์แน่เลยนะ
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
เออเนี่ยมีไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ด้วยอะไรอ่ะ จากวันนั้นฉันเหลือเนื้อไว้ดูดเธอไปไอ้สัตว์เจ้าแม่ตะเคียนชอบยังปูเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้คนนี่
ไอ้ตาจีว่าฟอสซิลนี่มัน
เดี๋ยวเรื่องจ้านี่คือส้นตีนเจ้าแม่ตะเคียน
ส้นตีน
จริงๆไม่ใช่ส้นตีนเจ้าแม่ตะเคียน
ส้นตีนเลย
มันคือไมโครโฟนเขามีรถมาส่ง โฉมยงลืมซ่อนให้เรา เขามีรถมาอวดเป็นตำรวจร้อยตีมีดาวจบในร้อยหมัดหมาดมาดไม่เบาเว้ยส่วนตัวเราได้แต่ชักว่าว ไปชักว่าวซะแล้ว ประชาบายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา30น้องอายุปิบปิบ30ทำไมยังสวยตึงตกตึง ยังแต่ยังเต้นตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวยตึงตกตึงตกยิ้มสว่างสลวยหวานหวยตามองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ปิดปิดยังแจ๋วแม่แต่เจ้าแม่ตะเคียนกู ไม่มีความน่ากลัวเลยที่ผายพอเจ้าแม่ตะเคียนฮัลโหลป้องป้อง
เฮ้ย
ไอ้คนเฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแบบเหมือนลมพัดแบบตึงดังหูเว้ย
วัด
ไอ้สัตว์เอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนบินไปแล้ว
อุ้ยเจ้าแม่เป็นลม
ไอ้สัตว์เจ้าแม่ตะเคียนล้มได้ไงเฮ้ย มันล้มได้ไงวะ
ไม่รู้เมื่อกี้ผมยืนห่างมากนะ
เจ้าแม่ตะเคียนปวกแดกได้เลย
ฮะ
อย่าลืมใส่ผมให้แม่ตะเคียนก่อนเย้เท่แรปเปอร์จะ เอาเรื่อง
AKA ตะเคียนทอง
เย้ AKA เอ้ยยังเทียนเย้เท่ยังเทียน